ตอบมาแบบนี้เก็บทรงไม่อยู่ สวยสะกดคนแรกของประเทศไทย นนกุล ถึงกับสตันความสวยส่องคอมเมนต์แอฟทักษอรตอบมาแบบนี้เก็บทรงไม่อยู่ เพิ่งไปออกงานสุดปลื้มปริ่มกับแบรนด์ดังแดนกิมจิแอฟทักษอรโพสต์ภาพลุคสวยกับความภาคภูมิใจครั้งนี้ โดยระบุแคปชั่นว่า แอฟรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจมากค่ะที่ได้รับเลือก ให้เป็น Friend of Who Thailand คนแรกของประเทศไทย แอฟรู้จักแบรนด์ The History of Who มานาน เพราะเป็นสกินแคร์ที่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลเกาหลีใต้ ให้สามารถถ่ายทอดตำรับยาสมุนไพรจากวังหลวงอย่างเป็นทางการแอฟ ให้วอนยูพีอายุ Master Cream และวอนยูพีอายุ Contour Eye Cream เป็นสูตรลับของแอฟเชิญสัมผัสความงามเหนือกาลเวลาได้แล้ววันนี้ณเคาน์เตอร์ The History of Who ทุกสาขา งานนี้พระเอกหนุ่มนนกุลก็เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆ แต่บ่งบอกความรู้สึกที่ไม่รู้จะบรรยายยังไงว่าอือหืออด้านแอฟเข้ามาคอมเมนต์ตอบทำเอาสตันเลยอือหืออสวยก็พิมพ์มาสิคะ พร้อมอีโมจิทำหน้าทะเลนทะเลน โดยแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันรัวๆที่รีบเปิดตัวได้แล้ววอวติ่งด้อมจะตีกันตายแล้ววะนนแคปชั่นสั้นไปนิดนะคะพี่อยากเห็นยาวๆอีแอบลุ้นนะคะน่ารักทั้งคู่เลย เชียร์สุดใจนนรักใครพี่ก็รักด้วยนะ หอมกลิ่นความรัก แค่นี้ก็ตาเป็นรูปหัวใจแล้วนะคะ ฮือเปิดเปิดค่ะลุ้นๆแม่สู้เขาตอบดีมากค่ะแม่ เป็นต้น